ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมีแนวทางตัวเลขหลานชายของคุณยายออนสานะคะ ที่เพิ่นให้ไว้แต่ต้นหัวงวดนะคะ เพิ่นให้ไว้ตัวเดียวคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะพี่น้องแต่ต้นงวดนะคะคันผู้ใดได้เบิ่งนะคะ ก็จะเห็นนะคะ บานี้ได้ยินว่าหลานชายของเพิ่นเอามาใหม่นะคะ เอามาใหม่และกะความฝันของลูกสาวเพิ่นนะคะ จะเป็นตัวใดเฮาไปตามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณยายออนสา
จ้า
<laughs> คุณยายเขินนะคะ คุณยายบ่ค่อยได้ออกกล้อง
<laughs> เออ
กับ
เว้าบ่ทันได้คล่องเด้
อืมเว้าก็บ่ทันได้
อืม
เก่งว่าซั่น
อืม
คุณยายก็บ่ทันได้เคยทักทายก็ขอโทษขออภัยแทนคุณยายนะคะ อันงวดอ่าต้นงวดมาเอาแล้ว เพิ่นยังมั่นใจคือเก่าบ่เลขหนึ่งสี่นะคุณยาย
มัน มัน
มั่นใจตัวนั้นอยู่บ่
เออ มั่นใจอยู่
มันจะเป็นข้างข้างใดอันนั้น
เอามั่นใจตั่ว มื้อวานนี้พระมาขายเนาะ
อืม
เอ้า ผู้ใดมาซื้อเลขผู้ผู้ภาพยายบ้านหนองแวงพะนะ
อืม
เอาไปขายฮอดพุ่นติก็เลยว่าจั่งซี้
ยังมั่นใจตัวสิบสี่อยู่
เออ
เพราะว่าให้ไว้แต่ต้นงวดแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ บัดนี้ก็ซื้อลองเบิ่งซั้นล่ะ อั่น
<coughs> โอ้ยขอโทษเด้อค่ะ
เออ
<coughs>
พี่น้องเอ้ยซื้อลองเบิ่งเด้อบัดนี้ได้ลูกหลานชายได้มาใหม่
แอดก็เลย อืม
อีกแล้วสี่โตพู้น
โอ้ ได้มาใหม่บัดนี้สี่โตเลย
<laughs> เออ เออ
มันจะเป็นข้างใดบัดนี้หลานชายว่า
ว่ามันสิเป็นข้างบน
ตัวนี้สิเป็นข้างบน
เออ
แต่ว่าเราก็ต้องซื้อบนล่างอยู่แล้วล่ะเนาะ
เออซื้อบนล่างอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นนั่นบอกมาข้างบนบ่
เออ มันสิออกบน
อืม มันเป็นเลขตัวใดแน่เอา
เออ คันว่าล่าง อั่น ฮอด อั่น สามหนึ่งหนึ่งสามมันออกล่าง
เอามาแน่ไกลๆกันนะ ให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
เออ อืม
เอาแน่ขึ้นอีกยับขึ้นอีก โอ้ มัน มันไกลโพดยับออกไปยับออกไปทาง มาโอ้ย เห็นบ่น้อ เอฟ ซี มันโตมั่วๆ เดี๋ยวสิขึ้นให้อีกอยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกอยู่เด้อค่ะเด้อ สามเก้าศูนย์เก้าสามสี่ศูนย์สี่
เออ ถูกเลยพี่น้องเอาหลายๆซื้อหลายๆอืม
อ่ะเอาลงได้บัด นี่คือเลขมาใหม่
อืม
ของหลานชายแม่นบ่แล้วบัดนี้ยายฝันดีบ่หรือว่ายายซื้อไว้ไปจักโตไป
อันยายก็ฝันดีอยู่เดะล่ะ
อืม
เออฝันว่าพาบักเตี้ยไปอั่นอิหยังไปไปสอนกุ้งไปสอนกุ้งแม่มสอนกุ้งมันก็มีเก้า
ยับเข้าอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เอ
<laughs> ก็เลยว่าจั่งซี้
อ โอ้ยายฝันว่าไปสอนกุ้ง
เออ อืม
อืม
ฝันว่าไปสอนกุ้ง
ได้บ่บาดนี้ สอนกุ้งได้บ่
ไว้ ก็ได้ตั่วไปสอนกุ้งเอามาก้อยกินกับผักปลากระแยงพู้นนะ
โอ้
ว่า
สอนกุ้งได้งวดก่อนก็ว่าได้ปลาเนาะงวดก่อนก็ฝันว่าได้ปลา
ก็ตัว เอออืม เอ้า คันว่ากุ้งมัน
ก็เลขเข้า
มันมีเก้าอยู่ตั่วนี่เนาะนี่ก็เลยว่าจั่งซี้
แล้วบัดนี้
อืม
<coughs> โอ้ยเนาะคือเป็นจั่งซี้ข้อยแหมเป็นแพ้อากาศแหมพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะแพ้เทิงพัดลมหมู่นั่นล่ะว่า
อืม โอ้ยพัดลมบ่พัด อั่นแพ้ดอกมีแต่มันเย็นล่ะ
<coughs> แพ้แล้วก็สิเป็นเสลดขึ้นมาจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
อันแล้วบัดนี้คุณยายซื้อไว้ไป
ว่าซื้อไว้นำอีเดียนซื้อแต่สิบสี่
อ๋อซื้อแต่สิบสี่
อืม
แสดงว่ามันเข้าแล้วเดะคุณยายเอ้ยนั่น
อืม
เนาะ
เข้าก็เข้าตั่ว
เจ้าซื้อเลขไว้แล้วบัดนี้
อืม อืม
เจ้าซื้อเลขไว้แล้วบัดนี้เจ้ามาฝันว่าไปสอนกุ้งได้กินอีกต่างหาก
เออ ไปสอนกุ้ง เออ
อืมพี่น้อง
บัด
เอฟ ซี เอ้ยบัดนี้
บัดนี้มันมีเก้าก็เลยว่า เอ้าบักโนมาใหม่ก็เลยว่ามีเก้าเดะ
อื ม เออ
เลยสิซื้อใหม่อีก
แต่ว่าตัวสิบสี่น่ะเขาให้เน้นอิหยังเน้นล่างบ่มันเน้นหยัง
อืม เออ เขาเขาว่ามันสิ อั่นก็ล่างบนล่ะก็เลยว่าจั่งซี้เออ
ล่างบน แต่ว่าผู้หัวหน้าเขานั่นว่าให้เน้นเขาเน้นตัวใด
เขา เขาซื้อตัวละบักหลายเดะ
อ๋อจ้ะ
บัดนี้เขาเลย อั่นว่า อั่นยามแจ้งบัดนี้มันมันสิบสามสามสิบเอ็ดแม่นบ่มันออกล่าง
จ้ะ
บาดนี้มันสิออกล่าง เขาหั้นว่ามันสิออกล่าง อืม
อืม
มันสิคืออยู่เดะ
อ่าตัวที่เอามานี่
เออสิบสี่
โอ้สิบสี่นั่นบ่
เออ
เขาว่าล่างแต่ว่าเราก็ต้องซื้อบนไว้นำอยู่ดอก
อืม อืมเออ
แต่ว่าหั้งสิว่าล่างนำซื่อๆน่ะนะเอาว่าล่าง
อืม เออ
ยายมั่นใจแต่เอามาแต่ต้นงวด
อืม มาแต่ต้นฮวด
เพราะว่าบ่ได้เอาสมุดหัวนั้นมาก็เลย
อืม
เลยเลยเลยถามเพื่อความมั่นใจอีกซื่อๆ
ก็เลยว่าเอ้า เลขล่างมันออกต่ำก็
เนาะค่ะ ให้เอฟ ซี เพิ่นมั่นใจ
ก็เลยว่าเลขล่างมันสิออกต่ำเดะเนาะนางก็เลยว่าจั่งซี้
อืม เพราะว่า
ต่ำสิบสี่นั่นแหม
อืม
อืมส่วนบ่หั้นมันสิบสามแม่นบ่
เพราะว่า จ้ะ
สิบสามสามสิบเอ็ด
จ้ะ
มันสิเป็นล่างก็เป็นได้
จ้ะ
อืมสิบสิบสี่สี่สิบเอ็ด
จ้ะจ้ะ อืม นี่ล่ะ
อัน
อืม
ซุมนี้มันสิออกบน
จ้ะ
อืม
เอาพี่น้องคุณยายเพิ่นเพิ่นเว้าวังหันเพิ่นว่ามันสิออกลาง
อืม เออ
มันก็ออกลางอีหลีสามหนึ่งเนาะ
อืม อืม
งวดนี้ก็คุณยายก็ซื้อไว้แล้ว ซื้อตัวเดียวเท่านั้นบ่คือสิบสี่สิบสี่
ตัวเดียวเท่านั้นสิบสี่
โอ้ย มันเข้าแล้วค่ะ คุณยายเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม มันสิออกล่าง
เอฟ ซี เอ้ย
อืม
เข้าแล้วค่ะสิบสี่ของคุณยายเพิ่นซื้อไว้แต่ต้นงวดเนาะค่ะ ต้นงวด
บัดซุมนี่มันมันสิออกบนนี่ ซุมสี่ตัวนี่แหม
อืมจ้ะอืม
อืม
สี่ตัวนี่สามเก้าศูนย์เก้าสามสี่ศูนย์สี่
อืม อืม อืม
มาใหม่ค่ะพี่น้อง
มันสิออกบน
เพิ่นว่ามันสิออกบนอ้าวให้มันแมนเด้องวดนี้ก็ยายพลาดอีกงวดวังหันกับเขาสามหนึ่ง
อืม อืม อืม
ลางกับลางอีหลี
คันบ่แม่นล่างก็บนก็ถูก
อ่าลาบานี่คือได้ยินว่า มีลูกสาวฝันอีหยังอยู่บ่
ลูกสาวอันก็ฝันว่ามันสิได้สามห้า
ได้ยิน อ่า
ฝันได้เลขสามห้า
ฝันจังใด อืม
อืมบัดนี้เขาเลยมาญาอันอีรุ่นเลยเอาไปอั่นญาติเอาหังมันแหม
อืมจ้า
มันมันมันเลยบ่ได้มันเลยสิอยู่นำอีรุ่น
จ้า
อืม
ตัวนี้คือความฝันของลูกสาว
สิสิ เออเออตัวนี้สามห้าคือความฝันไอ้อีนาง
ของลูกสาวเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง
อืม เออ
ฝันได้โตเลยแม่นบ่
ตัวเดียวตัวเดียวสามห้า
สาม อืมสามห้า
อืม
เอาความฝันของลูกสาวมานำเด้อค่ะ พี่น้องบัดนี้เอาสามห้าค่ะ
เออ อืม
ก็บ่หลายโต
อืมตัวเดียวมันมันสอด
อืม
มันมันฝันแต่หลายมื้อแล้วดิ
<coughs> ลูกสาวความฝันของลูกสาวฝันได้สามห้าตัวเดียว
เออ อืม
เอาพิจารณาเอาเด้อค่ะ
เออ
พี่น้อง เอฟซีเอ้ย
อืม บ่หลายดอกพากันซื้อโลด
อืม จ้า
ถูก
เพิ่ม
อืม
มันเป็นของไผของมันอยู่ของลูกสาว
อืม
และก็ตัดต้นงวดบ่ได้เอาสมุดมาก็เลย
เออ
เขียนไว้เพื่อความมั่นใจนะคะ
อันนี้สี่ตัวนี่มันสิออกบนนี่
อืมค่ะเอาก็จะสรุปนะคะ
อืม อืม
ก็ขอขอบคุณคุณยาย
อ้า
<coughs> โอ้ยตาย
คันออกบัดนี้เลยคือคักเด้อ
พี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ
อืม
อ่า เป็นคนแพ้อากาศ
อืม
กะขอสรุปหวยคุณยายกะได้มาไม่กลีกหลานนะคะ เป็นเลขหลานชายนะคะ
เก็บไว้
โค้งสุดท้ายคุณยายอ่อนสา
เก็บไว้เกินถ้าไปซื้อ
เลขหลานชายมาใหม่
อืม
สามเก้าศูนย์เก้าสามสี่ศูนย์สี่นะคะ
มันสิออกบนเด้อพี่น้องเอ้ยออกบนเด้อ
เพิ่นว่ามันจะออกบนว่าสั่นพี่น้องก็เลยเขียนบนไว้นะคะ
อืม
หนึ่งสี่นี่เพิ่นให้แตาต้นงวดนะคะเพิ่นว่าเป็นลางนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นลางไว้ แต่เฮาก็ซื้อบนลางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเลขของลูกสาวนะคะ ฝันได้ตัวเดียวค่ะพี่น้องฝันว่าเลขออก
สามห้า
แล้ว สามห้านะคะอ้าวคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆ
ให้พิจารณาเบิ่งสามห้าสามสี่น่ะมันใกล้กัน
ปังๆนะคะ อืมจ้า สามหาสามสี่ไก่กันพะนะพี่น้องกะเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ กับเป็นแนวทางและเฮากะขอสนับสนุนแนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับทางช่องน้อยๆของสงกรานต์นะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ โชคโชคมันหมานน้ำกันค่ะมืออื่นนี่นะคะ สวัสดีค่ะ